ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซูวันนี้ตรงกับวันที่26เดือนเมษายนถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงเปิดใจต้อนรับปัญหาต่างๆเพราะปัญหาทั้งสิ้นสามารถเปลี่ยนมุมมองชีวิตได้ลูกเอ๋ยมีหลายคนที่ดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ราวกับคนเดินละเมอซึ่งจะไม่หยุดเดินจนกว่าจะชนสิ่งที่กีดขวางทางของเขา,เ,าเมื่อเจ้าต้องเผชิญกับปัญหาที่ยังไม่มีทางแก้ท่าทีของเจ้าที่มีต่อสถานการณ์นั้นๆสามารถก่อให้เกิดได้ทั้งผลดีและผลร้ายแก่เจ้าเจ้าอาจตีโพตีพายที่ต้องพบเจอความยากลำบาก อีกทั้งรู้สึกโกรธเคืองและสงสารตนเองทาทีเช่นนี้จะนำเจ้าไปสู่หลุมพรางของความรู้สึกสงสารตนเองแต่ในทางกลับกันควา,ามยากลำบากเหล่านั้นสามารถกลายเป็นบันไดที่เจ้าสามารถปีนขึ้นมามองดูชีวิตจากมุมมองของเราได้การได้มองสิ่งต่างๆจากที่สูง จะทำให้เจ้าตรหนักว่าแท้จริงแล้วอุปสรรคทั้งหลายที่ทำให้เจ้าหมุดหิดใจเป็นเพียงความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยเท่านั้นลูกเอ๋ยเมื่อเจ้ามีมุมมองที่กว้างขึ้นเจ้าก็จะสามารถละสายตาจากปัญหาเหล่านั้นได้จงหันมาหาเราเถิดและหันมามองความสว่างของเราที่ส่องอยู่เหนือเจ้าเสมอ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน2โครินบทที่4ข้อที่16ถึงข้อที่18ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าเหตุฉะนั้นเราจรึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังสุดโทรมไปแต่จิตใจภายในนั้นก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวันเพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆ,ๆ,ๆของเราซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้น จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวรมากหาที่เปรียบนี้ได้เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน าดูดีบทที่89ข้อที่15ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าชนชาติที่รู้จักโหร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุขข้าแต่พระเจ้าคือผู้ที่เดินในสว่างแห่งพระพักของพระองค์อาเมนก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรรกุุฝังทุกท่านขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ